คลิปนี้นะคะชามจะมาพูดถึงเรื่องเลี้ยงลูก Gen Z อย่างไร เมื่อระบบการเรียนโลกได้เปลี่ยนไปแล้วค่ะ ใครที่เป็นพ่อแม่อยู่เป็นพ่อแม่ Gen Y อยู่ที่เลี้ยงลูก Gen Z อยู่หรือเปล่าคะดูตรงนี้ค่ะ คุณคงเคยได้ยินข่าวเรื่องระบบการเรียน การศึกษาในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยทั้งในประเทศไทยเอง ในอเมริกาเอง และเกือบทั่วโลกยุคปัจจุบันมาบ้างแล้วว่าหลักสูตรที่เขาใช้เรียนกันเนี่ยใช้สอนกันเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์กับสถานการณ์ และความเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีที่รวดเร็วทำให้เกิดการวิจารณ์ถึงผลกระทบหลาย ๆ ภาคส่วนว่าหลาย ๆ อาชีพกำลังจะหายไป ข่าวที่ว่ามหาวิทยาลัยกำลังจะเจ๊ง หรือมหาวิทยาลัยเป็นสแกมเคยได้ยินข่าวพวกนี้ไหมคะ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะ หลักสูตรการเรียนที่เรียนในโรงเรียนกันมาเนี่ย มันถูกบรรจุเมื่อประมาณ 50-60 ปีที่แล้ว ความรู้ที่เรียนกันอยู่เนี่ยมันจะใช้งานจริงไม่ได้อีกต่อไป ในยุคที่โลกเปลี่ยนแปลงเร็วมาก ถ้าเราจะพูดถึงด้านการลงทุน ด้านการเงิน ด้านการศึกษาให้ลูกไปเรียนในมหาวิทยาลัยในโรงเรียน ถ้าเรารู้แล้วว่าเราส่งลูกไปเรียนที่นี่แล้ว แล้วเขาใช้หลักสูตรที่เก่าเรียนจบมาแล้วเนี่ยความรู้ที่ได้มันมาประยุกต์ทำอะไรต่อไม่ได้เลย เราก็ต้องส่งลูกออกไปเรียนหาวิชาเสริมจากกูรูข้างนอกอยู่ดี แล้วหลายๆบริษัทก็จะไม่รับลูกจ้าง โดยดูจากว่าคุณเรียนจบมาจากที่ไหน มหาวิทยาลัยชื่อดังหรือเปล่า ถ้าให้เปรียบเทียบมันก็เหมือนโยนเงินลงในโถส้วมแล้วกดโถส้วม ชักโครกลง แล้วคุณจะไปทำงั้นทำไม การเรียนตามกระทรวงศึกษาธิการ ไม่ได้ช่วยอะไร มันก็แค่ได้ปริญญา ก็แค่กระดาษใบหนึ่ง การมีต้นเรียนเรียนสูง จบออกมา ออกหางานเป็นลูกจ้างเหมือนคนอื่นเขาเงินเดือนหลักหมื่นสองหมื่นก็จะไม่คุ้มค่ากับต้นทุนที่ส่งลูกไปเรียนที่มหาลัยอีกต่อไป แต่ถ้าจะเป็นลูกจ้างเพื่อหาประสบการณ์ เอาไว้ทำธุรกิจเองภายภาคหน้า มันก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะ อ่ะอย่าเพิ่งติดต่างว่าชามกำลังสนับสนุนให้เด็กที่เป็นอนาคตสดใสของชาติหยุดเรียนเลิกเรียนไม่ใช่นะคะ แต่ชามกำลังสนับสนุนให้พ่อแม่ส่งเด็กออกไปหาความรู้ข้างนอกเรื่องที่สนใจไปเรียนที่อื่น ซึ่งการเรียนเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องหอบเงินไปเพื่อสมัครเรียนในโรงเรียนหรือในมหาวิทยาลัยอีกต่อไป เพราะการเรียนรู้ปัจจุบันมันจะไม่ใช่แค่เรียนที่โรงเรียนอีกต่อไปแล้ว การเรียนในปัจจุบันสามารถเรียนได้ทุกที่ ในยุคที่โลกเปลี่ยนแปลงไปเร็วมาก จริง ๆ แล้วเราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าเราต้องการทำอะไรที่ดีให้เหมาะแก่ตัวเอง เหมาะแก่ครอบครัวเรา จริงไหม ถ้าตัวเราเนี่ยอยากจะเรียนเพิ่ม อยากจะได้ความรู้ใหม่เพิ่ม หรือลูกเราเนี่ยอยากจะเรียนอะไรที่เขาอยากเรียน เราพ่อแม่ก็ออกไปหาวิชาที่อยากให้ลูกเรียนได้ อยากเรียนอะไรก็ไปหาเรียน เรียนรู้ห้องนอกห้อง หาเรียนคอร์สระยะสั้น โรงเรียนแบบ Micro School ก็มีเยอะแยะ ทำไมเด็กที่เพิ่งเกิด พ่อแม่ถึงต้องรีบไปจองโรงเรียนให้ลูก อายุแค่3ขวบต้องรีบเข้าโรงเรียนกันแล้วเหรอป.1 ต้องแย่งเข้ากันสอบเข้าโรงเรียนกันแล้วเหรอ ทำไมเราต้องทำตามมาตรฐานสังคมที่เขาขีดเส้นให้เราทำ ต้องเรียนให้จบม.ปลายตามหลักสูตรตอนอายุ 18 ปี ต้องเรียนจบป.ตรีตอนอายุ 22 ปี เพื่อที่จะทำให้ตัวเองไม่รู้สึกแตกต่างจากเพื่อนๆในสังคม เพื่อทำให้พ่อแม่และสังคมภาคภูมิใจในการเป็นประชากรที่มีคุณภาพของสังคมที่เขาออกแบบให้เราเป็น แล้วยังไงต่อ เราทำตามสังคมที่สังคมบอก ตอบโจทย์สังคม ตอบโจทย์พ่อแม่ ตอบโจทย์ค่าหน่วยกิตที่ต้องจ่ายให้สถาบันการศึกษา แล้วมันตอบโจทย์เราไหม วุฒิการศึกษาที่มีค่าหน่วยกิตที่จ่ายให้โรงเรียน มีใครตอบโจทย์ หรือการันตีได้ไหมว่าสิ่งที่ทำกันมาในหลายช่วงอายุคนจะตอบโจทย์ทุกช่วงชีวิตของนักเรียน หรือของนักเรียนทุกคน ว่าลูกคุณจะมีงานที่มั่นคงทำมีรายได้ที่ดี มีอาชีพเลี้ยงตัวเอง และครอบครัวได้ ผู้ใหญ่บางคนเรียนจบมาเป็น10 10 10 ปีแล้ว บางคนก็ยังค้นหาตัวเองไม่เจอเลย ว่าชอบอะไร อยากทำอะไร อยากทำอาชีพอะไร นี่ก็เป็นปัญหาอยู่เช่นกัน คำถามเบสิกที่ตอบกันโคตรยาก พวกเราเกิดมาทำไม อะไรคือความหมายของชีวิต นี่ต่างหากที่เราต้องหาความหมายและคำตอบให้เจอ ก่อนที่เราจะเริ่มออกไปใช้ชีวิต หรือก่อนที่ลูกจะเริ่มออกไปใช้ชีวิตของลูกเอง ชามได้เรียนรู้กับหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับการมีคุณค่าในการใช้ชีวิตที่มีอยู่อย่างมีความหมายและมีความสุข เขาเรียกว่าหลักการอิคิไก เป็นแนวคิดในการใช้ชีวิตของคนญี่ปุ่น ที่สามารถช่วยชี้แนวทางในการดำเนินชีวิตให้มีความสุขและมีความคุณค่าในชีวิตที่เหลืออยู่ ให้ใช้มีความหมาย มันเป็นการค้นพบได้เองว่าสุดท้ายแล้วในชีวิตเราเนี่ยต้องการอะไรคำตอบที่เราตามหาอย่างแท้จริงแล้วอยู่ไหน มีหลักการแค่ 4 ข้อที่สามารถทำความเข้าใจได้ เพื่อเอาหลักการเนี้ยไปช่วยเด็กๆ ลูกๆหลานๆของเราค้นหาตัวตน เพื่อเข้าใจหลักการในการใช้ชีวิตที่มีอยู่อย่างมีคุณค่า และดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข กฎข้อที่ 1 ให้รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ลูกๆรักที่จะทำกฎข้อที่ 2 สิ่งที่ลูกๆถนัดสามารถทำได้โดยที่เขาทำแล้วไม่ฝืนมัน ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเรียนเก่งทางด้านวิชาการความรู้อะไรเงี้ย ไม่จำเป็นอาจจะรวมถึงการที่เด็กมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี พูดเก่งเข้ากับคนง่าย มีความคิดสร้างสรรค์แก้ปัญหาได้ ชอบจัดการนู่นนี่นั่นในบ้าน ชอบจัดบ้าน ชอบทำความสะอาด เป็นต้น กฎข้อที่ 3 ข้อที่ 4 สิ่งที่รักและถนัดสามารถเอามาประยุกต์ เอามาทำให้เกิดคุณค่าแก่ผู้คน แลกเปลี่ยนเป็นตัวเงินเลี้ยงตัวเองได้และครอบครัวได้ หลักอิคิไกนี้ เราจะหาพบความหมายของชีวิตเจอ และพบว่าการตื่นขึ้นมาในทุกๆวันช่างมีความหมายและมีความสุข พ่อแม่หลายคนคงเคยติดตามหมอเด็กเขาได้กล่าวไว้ว่าเด็กระหว่างแรกเกิดจนถึงอายุประมาณ 6-7 ขวบเนี่ยเด็กควรอยู่ใกล้ชิดครอบครัว ไม่ควรให้ลูกติดจอโทรศัพท์มากเกินไป และส่งเสริมทักษะการเล่น การทำกิจกรรมให้มากยิ่งเล่นเยอะยิ่งดี ซึ่งแปลว่าเป็นเด็กก็ใช้ชีวิตไปตามธรรมชาติที่เด็กควรที่จะมีความสุขกับการเล่น มีความสุขกับการหัวเราะสนุกสนาน ก็ทำไปให้เด็กใช้ชีวิตช่วงนี้ ให้มีความสุข เราคงเห็นตัวอย่างมาจากคนดังหลาย ๆ คนกันแล้วนะคะ ที่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก และมีความสุข เขาเหล่านั้นสามารถแสดงศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่ ขอยกตัวอย่างล่าสุดเลย น้องลิซ่าแบล็คพิงค์ที่ทุกคนทั่วโลกรู้จักเธออย่างเป็นทางการในฐานะศิลปินระดับโลกแล้ว ไม่ใช่แค่มีชื่อเสียงแค่ในเกาหลีหรือไทย แต่คือทั่วโลกรู้จักเธอ ชามมีอีกคลิปเต็มๆนะคะ ที่พูดเกี่ยวกับน้องลิซ่าอย่างเดียว ที่น้องลิซ่าใช้หลักเอาหลักการอิคิไกเอาหลักการวิชา Mind Body Spirit มาใช้ดำเนินชีวิต เป็นหลักการที่น้องใช้ก้าวขึ้นไปเพื่อเอื้อมไปถึงตำแหน่งระดับศิลปินระดับโลกอย่างทุกวันนี้ พ่อแม่คนไหนมีลูกต้องติดตามค่ะ ถ้าคุณเป็นพ่อแม่ Gen Y คุณต้องเรียนรู้เรื่องอิคิไก แล้วก็เรื่องวิชา Mind Body Spirit พวกเราต้องช่วยลูกตามหาให้เจอว่าลูกอยากทำอะไร แล้วส่งเสริมให้เขาไปเรียนเสริมนอกห้องเรียนควบคู่กับการเรียนในโรงเรียนไปแหละ แต่ก็อย่าไปเคร่งครัดมากนะในโรงเรียน ถ้าลูกชอบเรียนวิชาการ คุณก็ส่งเสริมกันไปค่ะ แต่ถ้าลูกคุณไม่ได้รักในการเรียนสายวิชาการ ก็ให้เขาเรียนจบมต้น เรียนจบมปลายไป แล้วให้เขาไปหาความรู้ใหม่นอกห้องเรียนเอา เพราะว่าการเรียนรู้ที่ดีมันไม่ได้เกิดขึ้นที่ ห้องเรียนในโรงเรียนอีกต่อไปแล้ว ตอนนี้หลายๆคนก็ให้ความสนใจไปที่วิชาเรียน วิชาทางเลือกที่เนื้อหาตามทันโลกปัจจุบัน ที่เรียนกันหลักสูตรระยะสั้นๆ เรียนจบแล้วเนี่ยเอาความรู้ไปใช้งานได้จริง บางคนเรียกว่าหลักสูตรวิชาทางเลือกในโรงเรียน Micro School คนเป็นพ่อเป็นแม่ยังต้องช่วยลูกเสริมสร้างทักษะชีวิต และความมั่นใจเพื่อสร้างศักยภาพให้ลูกไปได้สุดทางในสิ่งที่เขาได้เลือกเอง มันเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ที่พ่อแม่และสมาชิกในครอบครัวทุกคนจะได้เรียนเรื่องวิชา Mind Body Spirit และ Ikigai ไปด้วยกัน ครอบครัวไหนสนใจฝึกฝนเข้าเรียนวิชา Mind Body Spirit นะคะ สามารถติดตามได้ที่เพจชามอีกเพจหนึ่งค่ะ ชื่อว่า The Wealthy Hero ได้นะคะ free meeting นะคะ เดี๋ยวติดตามตารางเพจ ตารางการเข้า meeting กัน ตารางการ practice กันนะคะ ที่เพจนี้ค่ะ ระบบการศึกษาในโรงเรียนของทั้งโลกเนี่ยมีปัญหาค่ะ ทั้งอเมริกาเองและไทยเอง ตอนนี้สังคมอเมริกาเองก็มีพ่อแม่บางส่วน ก็เอาลูกออกมาจากโรงเรียน เพื่อที่จะมานั่งเรียนนั่งสอนกันแบบ homeschool ที่บ้านกันเยอะ แต่ขอเว้นวรรคไว้ตรงนี้ก่อน รอคลิปต่อไปชามจะกลับมาพูดถึงระบบ homeschool ในอเมริกากันบ้างสักคลิปนะคะ มีนักเขียนสถาปนิกนักออกแบบนักคิดระบบทฤษฎีที่ชื่อว่า Buckminster Fuller ชาวอเมริกันบอกไว้ว่าเด็กทุกคนเนี่ยเกิดมาเป็นอัจฉริยะอยู่แล้ว ช่วงแรกเกิดจนถึงอายุ 6-7 ขวบเนี่ยสำคัญที่ตัวพ่อแม่อย่างเราเองจะสอนอะไรไปให้ลูกบ้าง ก่อนที่ลูกจะเข้าโรงเรียน เพราะว่าหลังจากที่ลูกเข้าโรงเรียนแล้วเนี่ย ลูกจะถูกถอดความเป็นอัจฉริยะตอนเข้าโรงเรียน คุณว่าจริงไหมคะ ประสบการณ์คุณอะตอนที่คุณเด็กๆอะเป็นยังไง ตอนเรียนประถมอะค่ะ คุณรู้คุณเคยผ่านมาเวลาคุณครูบ่นใช้คำพูดอะไรกับพวกเราเนี่ย แต่ละคำเนี่ยมันจรรโลงใจไหม ไอ้ระบบที่สอบได้ที่1ถึงที่สุดท้ายเนี่ยมันออกแบบคัดกรองมาแล้วว่าใครคือเด็กเรียนเก่งวิชาการได้ไปต่อ ส่วนที่เด็กที่ไม่ได้เก่งวิชาการแต่อาจจะเก่งด้านกิจกรรมอื่นๆกลายเป็นว่าเป็นเด็กโง่ไปซะงั้นถูกคัดออก แต่ถึงยังไงก็ว่าไม่ได้ว่าการเรียนระดับอนุบาลระดับประถมก็ยังสำคัญต่อเด็กเล็กๆในเรื่องการเรียนการอ่านออกการเขียนได้การเข้าสังคมการรู้จักเพื่อนฝูงมารยาททางสังคมอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำก็ยังจำเป็นอยู่สำหรับเด็กวัยนี้วัยอนุบาลวัยประถม ถ้าลูกเราไปโรงเรียน แล้วเขาชอบ เรียนสายวิชาการหรืออยากจะมีชีวิตภายภาคหน้าอยากจะประกอบวิชาชีพด้าน วิชาการอย่างหมอทนายตำรวจวิศวะครูนักวิทยาศาสตร์ก็ส่งเสริมให้ลูกได้เดินตามหลักสูตรที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดไปค่ะ เพราะว่าความรู้การศึกษาความสามารถการได้รับใบอนุญาตก็ยังจำเป็นต่อวิชาชีพที่จะเดินสายทางวิชาการนี้ ส่วนลูกๆคนไหนที่ชอบไปในสายกิจกรรมสายเทคโนโลยีก็บอกได้ตรงนี้เลยนะคะว่าการเรียนตามกระทรวงศึกษาธิการไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรเพราะใบปริญญามันก็แค่กระดาษใบหนึ่งการมีต้นเรียนที่สูงมาจบมาก็ยังต้องเดินเตะฝุ่นออกหางาน เป็นลูกจ้างคนอื่นเขาได้เงินเดือนหลักตัวหมื่นก็จะไม่คุ้มกับต้นทุนอีกต่อไป เพราะความรู้ที่เราได้เรียนจากหลักสูตรนั้นมาเก่า มันเอามาใช้งานได้ไม่จริงเลย แต่ถ้าจะเป็นลูกจ้างเพื่อเป้าหมายหาประสบการณ์เอาไว้ทำธุรกิจตัวเอง ภายภาคหน้าก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ควรทำ บริษัทที่คัดเลือกเข้าคนทำงานในหลายบริษัททั่วโลกวงเล็บ ที่ไม่ใช่สายวิชาการแต่เป็นสายเทคโนโลยีสายกิจกรรมเนี้ย เขาก็รับสมัครคนทำงานแบบไม่ต้องใช้ปริญญากันแล้ว เพราะยังไงเขารับคนที่ความสามารถทำเป็นจริง ไม่ดูปริญญา แต่ดูว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาผ่านกิจกรรมอะไรมาแล้ว เคยทำงานอะไรมาบ้าง เคยเข้าแคมป์มาหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วพอเขารับคนเข้ามาเขาต้อง train พนักงานใหม่อยู่ดี เพราะว่าหลักสูตรที่จบๆกันมามันเก่ามากแล้วไง ถูกบรรจุมาประมาณ 50-60 ปีที่แล้วมันเอามาใช้งานจริงไม่ได้ แล้วยุคปัจจุบันข้อมูลข่าวสารเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงทุกเวลานับเป็นหลักวินาทีได้ สิ่งที่คุณได้เรียนในวันนี้ หรือลูกคุณได้เรียนในวันนี้อีก 3 เดือนข้างหน้าก็อาจจะใช้ไม่ได้แล้วก็ได้ อยากบอกคุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่ว่าอย่าไป go crazy อะไร หรือไปลงทุนเสียเงินเสียเวลากับการให้ลูกเรียนระดับอุดมศึกษาในมหาวิทยาลัยมากนัก ถ้ามหาวิทยาลัยเหล่านั้นน่ะเขาไม่คิดจะปรับตัวหรือสร้างหลักสูตรใหม่ออกมาให้ตอบโจทย์กับเทคโนโลยีทันสมัย ความเปลี่ยนแปลงของโลกยุคปัจจุบันเนี่ยอย่าลงทุนเงินไปสูญเสียให้ลูกเราเรียนยาวนานถึง 4 ปี เพราะมหาวิทยาลัยก็ไม่ได้การันตีว่าจบจากมหาวิทยาลัยนี้ไปอ่ะจะได้งานนะ จะมีเงินเดือนที่มั่นคงนะ no จริงไหม แต่ให้ลงทุนกับลูกในโรงเรียนที่เกี่ยวกับ Micro School ดีกว่าค่ะ ออกไปเรียนนอกห้องเรียน หรือไปเรียนหลักสูตรคอร์สระยะสั้นๆ หรือเรียนในออนไลน์ดีกว่าเยอะ คุณพ่อคุณแม่ประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะเลย มาดูกันว่า Micro School คืออะไร มันเป็นหลักสูตรที่กูรูในด้านนั้นๆน่ะออกแบบขึ้นมาสอนให้นักเรียนได้เรียนตามทันโลกปัจจุบัน เน้นย้ำว่าเรียนจบในระยะเวลาสั้นๆ เอาไปใช้งานได้จริง ต้นทุนราคาเรียนคือสมเหตุสมผลราคาถูกจับต้องได้ มีเยอะแยะอ่ะสมมุติว่าลูกคุณชอบเล่นเกมมาก และอยากจะลองเป็นผู้ผลิตเกมออนไลน์ขายดูเนี่ย คุณก็พาลูกคุณไปหากูรูเหล่านี้ ผู้ที่สามารถสอนลูกคุณเรื่องการผลิตเกมได้ เพราะกูรูเหล่านี้ก็จะแจ้งว่าเราจะสอน topic คอร์สมีอะไรบ้าง การเรียนมีทั้งหมดกี่ชั่วโมง เรียนสั้นๆ เรียนจบแล้วจับมือทำเรียนได้เลย ราคาคอร์สเท่าไหร่อย่างเงี้ยเป็นต้น หรือเข้าเรียนแบบออนไลน์ของเว็บไซต์เมืองนอกก็ได้ที่สอนเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าลูกคุณได้ภาษาอังกฤษก็จะดีนะ อย่างประเทศไทยเมืองไทยเองอ่ะก็มีเว็บไซต์ออนไลน์ให้เรียนเหมือนกันราคาย่อมเยาเช่นกัน ถ้าคุณลงทุนน้อย แล้วลูกคุณมีความรู้ที่ทันสมัย เอาออกมาใช้งานได้จริง และสามารถทำรายได้ได้มากกว่าหลายเท่า คุณจะสนใจไปให้ลูกเรียนระดับอุดมศึกษา ลงทุนเรียนถึง 4 ปีเป็นเงินก้อนใหญ่ ได้ใบปริญญามา แล้วให้ลูกเดินออกหางาน ได้รับเงินเดือนหลักตัวหมื่นไปทำงานไปทำไม อีกอย่างมหาวิทยาลัยก็ไม่ได้การันตีว่า เรียนจบจากที่นี่มาแล้ว จะได้งานที่มั่นคงทำนะ จะได้รายได้ดีนะ ก็ต้องเรียนจบมาออกมาเดินหางานสมัครงานเริ่มต้นใหม่เหมือนกัน อีกอย่างบริษัทที่เกิดขึ้นใหม่ๆ ก็ไม่ได้แคร์แล้วว่าเด็กคนนี้จบจากมหาวิทยาลัยชื่อดังหรือไม่ เขาจะไม่แคร์อีกต่อไปในเรื่องว่าจบจากมหาวิทยาลัยไหน ที่ได้พูดแบบนี้ก็ไม่ได้แคร์ว่าใครจะมาดราม่าเลยนะ ไม่ได้แคร์ว่ามหาวิทยาลัยไหน มหาวิทยาลัยไหนจะเจ๊งหรือเปล่า เพราะรู้ว่าไม่ใช่เราแน่นอนที่เป็นคนแรกที่พูด เพราะใครๆก็พูดกันมากันสักพักใหญ่แล้ว พ่อแม่หลายคนก็กังวลว่าส่งลูกเรียนออนไลน์ ลูกจะไม่มีเพื่อนหรือเปล่า อย่าไปคิดมากค่ะ สังคมออนไลน์มัน connection เชื่อมติดกันหมด คนที่สนใจในเรื่องเดียวกันมันหากันจนเจอ มันมีบล็อก มันมี community ของมันอยู่เยอะแยะอะยกตัวอย่าง คุณเดินไปตามห้างคุณเคยเห็นพวกที่เขาจัดงานเล่นเกมกันไหมคะ จัดงานเล่นเกมแข่งกันอะเด็กที่ชอบเล่นเกมเนี่ยมันก็จะมีชมรมจัดกิจกรรมมาเจอกันแข่งขันล่ารางวัลกันน่ะ หรือเด็กที่ชอบแต่งตัวคอสเพย์พอมีคนจัดกิจกรรมเด็กก็มาจากหลายโรงเรียน เด็กมาจากหลายที่มารวมตัวกันเพื่อแข่งแต่งตัวคอสเพย์กันอย่างเงี้ย คนที่ชอบในเรื่องเดียวกันอ่ะมันมี community ให้เจอกันแน่นอนอยู่แล้ว และก็เป็นเรื่องดีที่ลูกๆของคุณจะรู้จักเพื่อนใหม่ๆ ที่มีความสนใจในเรื่องเดียวกัน แบบเดียวกันจะได้พากันไปในทิศทางเดียวกัน เราซึ่งเป็นแม่เหมือนกัน Charm Inpong ขอให้ทุกคนได้ใช้ชีวิตตามความฝัน มีความสุขแข็งแรงปลอดภัย สวัสดีค่ะ